ดูโฆษณาให้เขา 30 วินาที แล้วเขาจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
รักแท้ชั่วนิรันดร์ตอนที่1กับดักความรักในแคว้นที่สั่นคลอน เธอผู้เป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในเกม ที่ทำได้เพียงแค่เชื่อฟังและเดินตามแผนทีละขั้นตอน เว่ยชิงเกอร์ ตราบใดที่เราทำภารกิจสำเร็จ ท่านพ่อก็จะยอมให้เราเจอกับท่านแม่ ในสังคมอันแสนโหดร้าย ข้าขอเพียงแค่ให้ท่านแม่ปลอดภัยและมีความสุข เขาคือเหยื่อของเธอ เขาผู้ให้ความสำคัญกับความรักและมิตรภาพ เขาเป็นคนเด็ดขาดที่มีไหวพริบและต่อสู้เพื่อเธอและประเทศของเขา เป็นอะไรไปขอรับท่านอ๋อง หลานเจ้า ถูกจับได้เสียแล้ว การแต่งงานของพวกเขาเป็นแค่เกม หลังจากนี้อีกไม่นานฮ่องเต้จะจัดงานประกวดในวังขึ้น เพื่อคัดเลือกพระชายาให้แก่ไท่จือและองค์ชาย ข้าต้องการให้เจ้าชนะการประกวด และแต่งงานกับอ๋องหลานเจ้า ครั้งแรกที่พบกัน บรรยากาศมักจะตึงเครียด เมื่อคืนท่านพี่ถูกลอบทำลายขณะเดินทางผ่านเขาเซียงซาน และข้าได้ยินมาว่าเมื่อเช้านี้เจ้าเพิ่งกลับถึงจวน ไม่ทราบว่าตอนที่เกิดเหตุขึ้นเจ้าไปอยู่ที่ใดมา
หม่อมฉันกำลังเดินทางกลับจวนเพคะ หม่อมฉันแค่บังเอิญออกไปข้างนอกเมื่อคืน แต่ท่านกลับมาสงสัยหม่อมฉันแบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลย
ความรักของพวกเขาคือความจริง พวกเขาหวังว่าความภักดีที่มีต่อกันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงตราบชั่วนิรันดร์ รักแท้ชั่วนิรันดร์ตอนที่2เว่ยชิงเกอร์ตราบใดที่เราทำภารกิจสำเร็จ
ท่านพ่อก็จะยอมให้เราเจอกับท่านแม่
ไป
เจอเป้าหมายแล้ว
นายท่าน มีนักฆ่าขอรับ แย่แล้วอย่าสลบ
ในเมื่อ ยังไม่หมดสติก็ออกมาเสียเถิด
แม่นาง หากเจ้าทำเพื่อเงินแล้วก็ หลานจี้ ข้า จะให้เงินทั้งหมดที่มีแก่เจ้า
10 ปีก่อน ท่านพี่ ท่านจะทำอะไรข้าน่ะ ใครเป็นพี่สาวเจ้ากัน ท่านพ่อของข้าเป็นถึง อัครมหาเสนาบดีเชียวนะ เจ้ามันก็แค่ผู้ลี้ภัยที่หนีมาจากเมืองชิงจอ มีสิทธิ์อะไร มาเป็นคนครอบครัวเดียวกันกับข้า แถมยังมาเรียกข้าว่าพี่สาวอีก ไปตายซะไป ถ้าตายไปท่านพ่อก็จะได้เลิกเอาเราสองคนมาเปรียบเทียบกันเสีย ท่านพี่ สาวน้อยตื่นสิ
นี่เราตายแล้วเหรอ คุณคือพระเจ้าเหรอคะ
แล้วเจ้าที่งดงามขนาดนี้ ตกมาจากฟ้าเสียด้วย คงเป็นนางฟ้าสินะ เจ้ายังมีชีวิตอยู่ ข้าก็แค่คนช่วยชีวิตเจ้า ไม่ใช่พระเจ้าอะไรหรอก
ท่านผู้มีพระคุณ ได้โปรดบอกชื่อเสียงเรียงนามของท่านด้วย แม้ว่าตอนนี้ข้าจะยังเด็ก แต่ถ้าข้าสามารถมีชีวิตอยู่ไปจนโตได้ ข้าจะตอบแทนบุญคุณท่าน ในสักวันแน่นอนเจ้าค่ะ
เจ้าหมายความว่าพอเจ้าโตเจ้าจะมาหาข้าสินะ จำข้าไว้ให้ดีล่ะ ข้าชื่อหลานจี้ ถ้าโตไปแล้วเจ้าลืมข้าแล้ว ก็ให้เจ้าจำหยกชิ้นนี้เอาไว้ เจ้าต้องมาหาข้าให้ได้นะ
ค่ะ ข้าจะจำไว้ ท่านหลานจี้
หลานเป็นนามสกุลของราชวงศ์แคว้นหนานเหลียง หลังจากนั้น เราก็ค่อยมารู้ที่หลังว่าไท่จื่อในยุคนี้ มีชื่อว่าหลานจี้ แม่นาง รักแท้ชั่วนิรันดร์ตอนที่3นางดูไม่สนใจเงินเลย คงไม่ได้มาปล้นสินะ หลานจี้ ต้องคิดหาวิธีอื่น แม้ว่าเขาจะดูเปลี่ยนไปมาก แต่รูปลักษณ์ของเขายังคงเดิม และเขามีจี้ห้อยหยก ต้องเป็นหลานจี้ไม่ผิดแน่ นี่ท่านพ่อสั่งให้เราลอบฆ่าไท่จื่องั้นหรือ หิน
นั่นเขานี่ หรือว่าท่านพ่อส่งเขามาสอดส่องเรา หลานจี้คือผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตเราเอาไว้ บุญคุณครั้งนี้ เรายังไม่เคยตอบแทนเขา แต่วันนี้กลับต้องมาเอาชีวิตเขา ไม่ได้การละ เขาจะลงมือฆ่าหลานจี้แทนเรา ดูเหมือนว่าวันนี้เราจะต้องตายที่นี่สินะ ระวังให้ค่ะองค์ชาย แม่นาง เจ้าเป็นอะไรนะ แค่ท่านไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วค่ะ เราไม่ได้ทำอะไรเลยนี่นะ เจ้าเป็นใครกัน ทำไมถึงกล้ามาก่อปัญหาที่นี่ เว่ยชิงเหลียน ยังไม่รีบวางอาวุธลงอีก ทำไมเว่ยชิงเหลียนถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ คำสั่งที่เราได้รับคือฆ่าคนแต่นางกลับมาช่วย หรือว่าหน้าที่ครั้งนี้มาเพื่อเธอกัน เพื่อสร้างโอกาสให้นางได้ใกล้ชิดกับไท่จื่อสินะ สัญญาณของความช่วยเหลือ นี่เป็นโชคของข้าที่จะได้ฆ่าเจ้าในวันนี้ที่นี่ ว่ากันตามความถูกต้องแล้ว ท่านพ่อไม่มีทางตำหนิเราแน่ นี่นางคิดจะอาศัยช่วงนี้ฆ่าเราเหรอ คิดว่าข้าจะยังเหมือนตอนเด็กที่ไม่รู้จักสู้กลับหรือไง แม่นาง แม้ว่าข้าจะชนะนางแล้วยังไง อย่างไรในสายตาของหลานจี้ข้าก็เป็นคนเลว หลานจี้ส่งสัญญาณของความช่วยเหลือไปแล้ว อีกไม่นานพวกทหารก็ต้องแห่กันมาแน่ เว่ยชิงเหลียนเองก็คงไม่ยอมง่ายๆดูเหมือนงานนี้จะสำเร็จได้ยาก แล้วเราเองก็ไม่อยากฆ่าเขาด้วย จากไปแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน กำลังเสริมมาเร็วจริงๆ <laughs> เป็นอะไรหรือไม่ขอรับท่านอ๋อง หลานเจ้า ถูกจับได้เสียแล้ว รักแท้ชั่วนิรันดร์ตอนที่ 4 อีกาบนภูเขาลูกนี้มีหลุมของคนไร้ญาติอยู่มากมาย เพราะงั้นอีกาเลยมารวมกันที่นี่ขอรับ ฝ่าบาทเจออะไรงั้นหรือขอรับ ไม่มีอะไร คงแค่คิดไปเองนะว่ากันเถอะไปหาพี่ใหญ่กันขอรับ ไม่รู้ว่าจะยังมีใครผ่านมาในเส้นทางนี้อีกหรือไม่ เพื่อความปลอดภัย เดินอ้อมเขากับจวนเว่ยจะดีกว่า ใครนะ หือ ชุดของแคว้นเหยียน แม้ว่าเราจะฝึกศิลปะอยู่บนเขาหลัวซาน มา10 กว่าปี แต่เราก็รู้ดีว่าแคว้นเหยียนและแคว้นหนานเหลียงทั้งสองแคว้นที่โง่เขลานั้น มีสงครามมากมายที่ชายแดน ทำไมคนของแคว้นเหยียนถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ช่วยข้าด้วย ข้าจะช่วยท่านก็ได้ แต่ข้าขอถามอะไรอย่าง ท่าน จะต้องตอบตามความจริงเท่านั้น <coughs> ท่านเป็นคนของแคว้นเหยียน ทำไมถึงมาอยู่ในอาณาเขตแดน ของแคว้นหนานเหลียงได้ล่ะ เจ้าไม่รู้หรือว่า ตอนนี้ล่ะ แคว้นเหยียนกำลังส่งเอกอัครราชทูตมาที่หนานเหลียงน่ะ <coughs> ท่านเป็นหนึ่งในนั้นเลย <coughs> นี่ท่านไหวไหม นี่คือยาป้องกันหัวใจ มันช่วยห้ามเลือดได้ รีบกินซะ รู้สึกเป็นไงบ้าง ขอบใจมากที่ช่วยข้า ข้าขอทราบชื่อเสียงงานของเจ้าได้หรือไม่ เผื่อสักวันข้าจะได้ทดแทนบุญคุณครั้งนี้ ท่านไม่จำเป็นต้องรู้ชื่อของข้าหรอก ในเมื่อท่านเป็นทูต หากอยากตอบแทนจริงๆ สงบศึกกับประเทศของข้าเสีย แล้วข้าจะขอบคุณ ในนามของชาว หนานเหลียง <coughs> ในเมื่อไม่อยากบอกชื่องั้นก็ ขอให้ข้าได้เห็นใบหน้าของเจ้าเถอะ <coughs> นี่ท่าน ข้าอุตส่าห์ช่วยชีวิตท่านไว้ แต่ท่านกลับมาเสียมารยาทกับข้างั้นหรือ คิ้วโก่งได้รูป ผิวอันงดงาม แม่นางช่างงดงามจริงๆ ในเมื่อท่านดีขึ้นแล้วงั้นข้าขอตัว ยังปากดีได้อยู่แบบนี้ดูเหมือน จะไม่เป็นอะไรมาก คนที่รักประเทศ ไม่ถ่อมตัว และไม่เอาแต่ใจ ข้าจะต้องหาเจ้าให้เจอ จวนเว่ย ไทจือเพิ่งถูกลอบสังหารเมื่อกี้ คืนนี้ท่านจะพักอยู่ที่จวนเว่ย ทุกคนคืนนี้จงเฝ้าระวังให้ดี อย่าปล่อยให้สิ่งมีชีวิตหน้าไหนเล็ดลอดเข้าไปได้ รักแท้ชั่วนิรันดร์ตอนที่5จวนเว่ย ไทจือถูกลอบสังหารเมื่อกี้ คืนนี้ท่านจะพักอยู่ที่จวนเว่ย ทุกคนคืนนี้จงเฝ้าระวังให้ดี อย่าปล่อยให้สิ่งมีชีวิตหน้าไหนเล็ดลอดเข้าไปได้
โอ้ หลานจี้จะพักอยู่ที่เรือนเว้ย ตอนนี้ที่นี่ถูกคุ้มกันอย่างแน่นหนา เราควรไปพักที่อื่นก่อน แล้วค่อยกลับไปหาท่านพ่อที่หลังจะดีกว่า ท่าน เว่ยหมาง มากับข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน แล้วข้าจะไปส่งที่จวน วันนี้ท่านก็ไปที่เขาเซียงซานมาใช่ไหม ชิงเกอร์ ไว้ไปเจอกับท่านพ่อ แล้วเราค่อยคุยกันเถอะ ท่านพ่อนะ เดี๋ยวพอไปเจอเจ้าก็รู้เอง เช้าวันต่อมา ห้องอ่านหนังสือภายในจวนไว้ ลูกไร้ความสามารถที่ทำหน้าที่ไม่สำเร็จ โปรดท่านพ่อลงโทษลูกด้วยเถิด เรื่องนั้นช่างมันเถอะ ลุกขึ้น เว่ยเทียน ขอบคุณค่ะท่านพ่อ เราคิดถูกจริงๆด้วย เขาไม่ได้ต้องการจะฆ่าหลานจี้ เขาแค่ต้องการสร้างโอกาสให้เว่ยชิงเหลียนเข้าไปช่วยไทจือ ข้ามีภารกิจอีกอย่างจะมอบให้กับเจ้า ครั้งนี้เจ้าจะทำให้สำเร็จเท่านั้น เชิญท่านพ่อสั่งมาได้เลยค่ะ หลังจากนี้อีกไม่นานฮ่องเต้จะจัดงานประกวดในวังขึ้น เพื่อคัดเลือกพระชายาให้แก่ไทจือและองค์ชาย ข้าต้องการให้เจ้าชนะการประกวด และแต่งงานกับอ๋องหลานเจ้า ฮะ ท่านพ่อจะให้ข้าแต่งงานกับท่านอ๋องงั้นหรือ ทำไมเจ้าไม่เต็มใจหรือ ถ้าหากหน้าที่ครั้งนี้สำเร็จ เจ้าก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและสบายไปจนตาย และแม่ของเจ้าเองก็เช่นกัน หรือว่าเจ้าจะอยู่บนเขาหลวงซานนานเกินไปจนลืมแม่ของตัวเองไปแล้ว ข้าจะไปลืมได้อย่างไร แต่ครอบครัวราชวงศ์นั้นถือเป็นวังวนแห่งอำนาจ หากก้าวเข้าไปแล้ว ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากมันได้อีก แล้วข้าจะกล้าไปรับสิ่งนั้นไว้ได้อย่างไร แถมยังพาท่านแม่ไปด้วย ถ้าหากไม่ใช่เพราะเว่ยหมางแนะนำ เจ้าคงไม่มีทางได้รับโอกาสเช่นนี้หรอก อย่าลืมบุญคุณของพี่ชายเจ้าล่ะ เว่ยหมางทำไมเขาถึงได้ ดาบของเจ้าก็ให้เว่ยหมางไปแล้วใช่ไหม ข้าสั่งให้เขาทำลายมันแทนเจ้าแล้วล่ะ
จากนี้ไป เจ้าคือเว่ยชิงเกอร์ ผู้ไม่เคยอยู่บนเขาหลัวซานและเป็นคุณหนูรองของตระกูลเว่ย ที่ไม่รู้จัก ศิลปะการต่อสู้ใดๆ นี่ท่านพ่อจะให้ข้าปล่อยศิลปะการต่อสู้ที่ข้าฝึกฝนมาหลายสิบปี ต้องเสียเปล่าหรือเจ้าคะ
เป็นไงบ้างคะ เรื่องใหม่ของเรา รักแท้ชั่วนิรันดร์สนุกกันใช่ไหมล่ะ แต่เรื่องนี้nidchaเคยอ่านใน ไลฟ์ให้ทุกคนฟังแล้วนะคะ ก็อาจจะ ต้องย้อนนิดนึงตั้งแต่ตอนที่1แต่ตอนในไลฟ์อะถึงตอนที่16แล้ว ก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับเรื่องรักแท้ชั่วนิรันดร์เรื่องนี้ก็ย้อนยุคเหมือนเดิมค่ะ ถูกจริตมากๆเลยค่ะ เป็นคนที่ชอบแนวย้อนยุคนะคะ ถ้าใครดูก็จะรู้เองค่ะ เพราะว่าขนาดเรื่องผบ.เนี่ยก็เป็นแนวย้อนยุคนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้นางเอกของเราค่อนข้างที่จะฉลาดพอตัวเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยงี่เง่าด้วยค่ะ เท่าที่อ่านมา ส่วนพระเอก ช่วงแรกๆจะยังไม่ค่อยมีบทนะคะ ถ้าเป็น 15 ตอนแรกอ่ะ ไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่เลยค่ะ ก็เลยยังไม่รู้นิสัยใจคอที่แท้จริงของพระเอก แต่พระเอกเหมือนจะไม่ค่อยชอบนางเอกของเรานะคะ ก็ประมาณนั้นค่ะ ส่วนตัวร้ายนะคะ ตัวร้ายที่เป็นพี่สาว ไม่แท้นะคะ ก็ น่าจะร้ายพอสมควรค่ะ ส่วนตัวละครอื่นๆนะคะ อย่างเช่น พี่ชายของนางเอกนะคะ ที่เป็นพี่ชายไม่แท้เหมือนกันนะคะ ก็คนคนนี้ก็ดูแบบ น่าจะรักนางเอกอยู่พอสมควรนะคะ แต่ไม่รู้ว่ารักทางไหนแบบรักในความหวังดีหรือว่ารักนางเอกนะคะ แต่ก็คือรวมๆแล้วก็คือ พี่ชายนางเอกก็เป็นคนดีค่ะ แต่ก็ จะใช้ความคิดอะประมาณแบบ มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่แบบ เห็นคุณพ่ออะแล้วจะทำดีกับนางเอกแต่เห็นคุณพ่อก็เลยทำเป็นแบบว่า ทำร้ายนางเอกอะ แต่ก็คือนางเอกก็คือไม่รู้เรื่อง แต่นางเอกเรื่องนี้ถือว่าฉลาดพอสมควรเลยค่ะ ก็อย่าลืมเรื่องรักแท้ชั่วนิรันดร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ